บางคนถามว่าตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเปิดประตูออกมา จะเปิดด้วยมือซ้ายหรือเปิดด้วยมือขวา หรือว่าจะก้าวเท้าออกจากบ้านเนี่ยจะก้าวเท้าซ้ายหรือเท้าขวาออกก่อน จึงจะเป็นมงคลกับชีวิต อย่าไปถือเรื่องนี้เลยโยม นี่แค่ถือจีวรก็หนักแล้วนะ นะเบาๆแค่นี้แต่ถ้าถือทั้งวันเนี่ยก็น่าจะหนักอยู่นะ ถืออะไรแม้แต่หน่อยนึงนิดนึงถือมันก็หนัก พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนเรื่อง ฤกษ์งามยามดีที่มาจากฟ้าจากเทวดาจากอะไรยังไง แต่มาจากเจตนามาจากจิตของเราที่เป็นกุศลเป็นมงคล ถ้าหากว่า ก้าวเท้าขวาเท้าที่ถนัดออกไป ก็ขอยกตัวอย่างแล้วกันเปรียบเทียบว่า บางคน ขอเอาสิ่งที่ถนัดเนี่ยนำทางชีวิตก่อนได้ไหม แล้วถ้าบางคนถนัด ถนัดในเรื่องของการนินทาคนอื่นถนัดในเรื่องของการสร้างอกุศล แล้วเอาความถนัดเนี่ยเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบว่าถ้าเท้าข้างที่ถนัด เอาความถนัดออกไปออกมาถึงก็นินทาคนนั้นคนข้างบ้านอ่าบ้านนั้นทำไมจอดรถแบบนี้บ้านนี้ทำไมเสียงดังแบบนั้นบ้านนู้นทำไมยุงบ้านแกมาบินมากัดลูกสาวบ้านฉันเอาความถนัดด้วยการ คืออะไรก็ตามทีที่มันเป็นปัญหาเอามาเป็นความวุ่นวายใจไปหมด ความถนัดก็คงไม่ดีหรือว่าจะเอาข้างที่ไม่ถนัดออกมาก่อน ข้างที่ไม่ถนัด ก็ยกตัวอย่างเปรียบเทียบว่าบางคน อาจจะไม่ อาจจะไม่ถนัด เรื่อง เรื่องสิ่งที่บางอย่างที่ทำไม่ได้ไม่ถนัดจริงๆแต่ก็ยังขืนที่จะทำอันเนี้ยก็ไม่ดี บางอย่างไม่ถนัดและขืนทำฝืนทำจนเสียสติก็ไม่ดีหรือว่าถนัด ถนัดซะจนเกิดเป็นสติเป็นอัตโนมัติในเรื่องการถนัดในความที่ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดี งั้นถนัดหรือไม่ถนัดเท้าขวาหรือเท้าซ้ายมือขวาหรือมือซ้ายที่ถนัดหรือไม่ถนัด แต่ถ้าเรามาตั้งเจตนาดูแล้วมันเป็นการถือที่ผิดจากหลักธรรมที่พระพุทธเจ้า ตรัสถึงเอาเจตนาดีเป็นที่ตั้งก่อนเจตนาที่เป็นมงคลก่อนคิดดีพูดดีทำดีตามมรรคมีองค์แปดเนี่ย นะศีลสมาธิปัญญามรรคมีองค์แปดยุบรวมมาเหลือศีลสมาธิปัญญาเนี่ยถ้าพิจารณาไตรตรองดูแล้ว ไม่ตรงเลย ถือไว้ก็หนักเปล่าๆถือไว้นิดหน่อยก็หนักเนี่ยถือถือมาพักหนึ่งยังรู้สึกว่ามีน้ำหนักขึ้นเพราะว่าถือนานเกินไป ฉะนั้นออกจากบ้านจะก้าวเท้าขวาหรือเท้าซ้ายยังไงออกไปก็คงไม่ใช่เป็นประเด็นเอาเจตนาก่อนถ้าเราออกจากบ้านเราตั้งสติว่าเราจะออกไปแล้วเอาตั้งเจตนาเราจะไปทำอะไรเราเปิดไปปั๊บเราจะทำอะไรเป็นเรื่องแรกนะเราจะทักใครเราจะยิ้มให้ใครเราจะมีเมตตาต่อคนข้างบ้านไม่เป็นไรเสียงดังหน่อยนึงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาคุยกันว่าทำยังไงเสียงดังจะลดลงหรือนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆพิจารณาตามเหตุผลแล้วเอาเจตนาดีเป็นที่ตั้งก่อนซ้ายขวาไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าคนมาถามว่าพระอาจารย์ครับวันนี้ผมจะไปออกรถเนี่ยดูฤกษ์ให้ผมหน่อยได้ไหม ก็ต้องถามว่าเออวันนี้โชว์รูมเขาเปิดไหมถ้าโชว์รูมเปิดเงินดาวพอไหมถ้าเงินดาวพอโชว์รูมเปิด ก็ก็น่าจะได้อยู่นะโยมว่างไหม นะพาพ่อพาแม่ไปด้วยถ้าพ่อแม่ว่างให้ นะไปให้ชื่นใจกับนะกับผลผลิตที่ลูกอุตส่าห์น้ำพักน้ำแรงได้เงินมาไปดาวน์รถ นะก็ก็ถือว่าได้แล้วนะไม่ต้องไปคอยเลิกผานาทีเทวดาชั้นฟ้าเลิกยามงามดีอะไรที่ไหน นะเอาเจตนาที่ดีเป็นเกณฑ์ไว้ก่อนแล้วก็ นะปัจจัยแวดล้อมที่เหมาะควรแก่เหตุ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะที่พุทธศาสนาสอนไว้ก็ขอให้เราทุกท่านได้ตั้งใจประพฤติตามคำสอนของพระพุทธเจ้ากันต่อไปเถิด นะขอให้เป็นมงคลเช้านี้อายุวันโนสุขังพลังเทิน เรียกแล้วก็ไม่ยอมมาซะด้วยนะ นะก็คงจะอยากมาใกล้ๆแหละเพราะเห็นคนมาก็น่าจะคุ้นเคยว่าต้องมีอาหารมาให้ แต่ก็ไม่กล้าจะเข้าใกล้เพราะยังไงก็ยังมีความกลัวอยู่ดี นะเช่นเดียวกันนะโยมนึกเห็นปลาแล้วก็ทำให้นึกถึงว่าในแต่ละวันที่เราออกไปทำงานกัน ก็คงจะมีความกลัวอยู่ในใจแหละกลัวรถชนกลัวรถเฉี่ยวกลัว อุบัติเหตุจากเครื่องจักรในการทำงานพระบิณฑบาตตอนเช้าก็กลัวรถเฉี่ยวรถชนรถวิ่งผ่านไปมาจนจีวรกระจายไปหมด แต่ก็หิวไงโยม หิวแต่ก็ ก็กลัวแต่ก็ต้องไป เช่นเดียวกันเห็นปลามาอยู่ใกล้ๆแต่ไม่กล้าใกล้จริงในระยะที่จะเป็นอันตรายต่อเขา ก็คงเป็นข้อคิดได้ว่า เมื่อชีวิตเกิดมาพระพุทธเจ้าตรัสว่านี่แหละโทษภัยของสังสารวัฏ โทษภัยของการเกิด เมื่อยังเกิดอยู่ก็ยังต้องกินต้องใช้ กินนอนสืบพันธุ์กลัวภัยสี่อย่างเนี้ยที่สัตว์มี แต่มนุษย์ยังมีเพิ่มไปกว่านั้นอีกคือมีศีลธรรมได้เพิ่มเติมศีลธรรมเพิ่มเติม จนกระทั่งถึงการบรรลุธรรมได้แต่สัตว์เดรัจฉานทำไม่ได้ งั้นทุกคนทุกชีวิตเกิดมาก็กลัวด้วยกันทั้งนั้น งั้นโทษภัยของสังสารวัฏคือ มันก็ยังต้องกินต้องใช้แต่ก็ยังมีความหวาดกลัวแล้วก็ไม่รู้ว่ากรรมเก่าจะมาให้ผลจนจะต้องเจ็บต้องตายต้อง พิกลพิการวันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ก็หิวไง หิว เนี่ยพูดแล้วก็หิวด้วย เห็นปลาแล้วก็หิวเหมือนกัน หิวแทนปลาเนี่ยไม่ได้อยากฉันปลา เห็นเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆแล้วกันว่า นะเราทุกคนล้วนมีความกลัว เมื่อ ไม่อยากเกิดมาต้องหิวแล้วก็ยังต้องกลัวแล้วก็ยังต้องไปทำงานยังต้องวุ่นวาย ก็ต้องหาวิธีในการเจริญสติปฏิบัติจนกระทั่ง หยุดการเกิดให้ได้ ถ้าเราหยุดการเกิดทุกๆขณะจิตให้ได้หยุดการเกิดโลภเกิดเกิดโกรธเกิดหลงหยุดการเกิดเหล่านี้ให้ได้ แนวโน้มที่จะไปสู่การหยุดเกิดจริงๆที่เป็นอัตโนมัติคือพระนิพพานก็เกิดขึ้นได้จริงๆก็จะได้ไม่ต้องมาหิวแต่ก็ยังกลัวไม่กล้าอยู่ใกล้ ขอเป็นข้อคิดกับปลาที่เห็นวันนี้สักเล็กๆน้อยๆขอเจริญพร